พระราชวังแวร์ซาย หรือที่เรียกกันว่า Château de Versailles ในภาษาฝรั่งเศส สถานที่ที่ได้รับยกย่องว่างดงาม เลิศล้ำ และยิ่งใหญ่ สมกับเป็นวิมานบนดินของกษัตริย์ และยังพ่วงตำแหน่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม จากองค์การยูเนสโก คือสถานที่ที่PALANLAจะพาไปชมในคลิปนี้ค่ะ พระราชวังแวร์ซาย ตั้งอยู่ที่เมืองแวร์ซาย แคว้นอิลเดอฟรองซ์ ห่างจากปารีสประมาณ 25 กิโลเมตร นั่งรถไฟมาราวๆ 40 นาทีก็ถึงค่ะ พระราชวังแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของประเทศฝรั่งเศส มีนักท่องเที่ยวไปเยือนมากถึงปีละ 15 ล้านคน ปัจจุบันไม่ได้เป็นเพียงพระราชวังที่เคยเป็นที่ประทับของราชวงศ์ฝรั่งเศสเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีความสำคัญในฐานะที่เป็นเสมือนพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ และอุทยานประวัติศาสตร์ที่โด่งดังอีกด้วย ด้วยเหตุนี้เอง องค์การยูเนสโกจึงขึ้นทะเบียนให้พระราชวังแวร์ซายมีฐานะเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม นับตั้งแต่ปี 1979 เป็นต้นมาค่ะ หากย้อนกลับไปในสมัยของพระเจ้าหลุยส์ที่ 13 เมืองแวร์ซายมีเพียงตำหนักเล็กๆ สำหรับพักผ่อนเวลาท่องเที่ยวล่าสัตว์เท่านั้น จนกระทั่งในสมัยของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ได้มีพระประสงค์ที่จะสร้างพระราชวังแห่งใหม่ จึงได้ดำเนินการก่อสร้างเพิ่มเติมตำหนักพักผ่อนเดิม และบริเวณโดยรอบ และพระราชวังแวร์ซายก็ได้กลายเป็นที่ประทับของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 และราชวงศ์ตลอดช่วงรัชสมัยของพระองค์ค่ะ หลังจากนั้นพระราชวังแวร์ซายยังคงมีการก่อสร้างเพิ่มเติมขึ้นบ้าง แต่ไม่ได้มากมายนัก เช่น การสร้างโรงละครโอเปร่าในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 15 จนถึงสมัยของพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 ที่ได้เกิดการปฏิวัติ และตามมาด้วยการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศฝรั่งเศสค่ะ แต่พระราชวังแวร์ซายก็ยังมีบทบาทในฐานะที่ทำการของคณะรัฐบาลฝรั่งเศส และกลายเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญในเวลาต่อมาจนถึงปัจจุบัน และแน่นอนค่ะว่า พระราชวังแห่งนี้ยังทำหน้าที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวจำนวนมหาศาลจากทั่วโลกที่เดินทางมาเยือนตลอดทั้งปี พระราชวังแวร์ซายจะเปิดให้เข้าชมในวันอังคารจนถึงวันอาทิตย์ ส่วนเวลาให้บริการนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนไปตามฤดูกาล แต่โดยประมาณคือตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาค่ะ สำหรับบัตรเข้าชมพระราชวังแวร์ซายมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 19.50 ยูโรต่อคน ซึ่งสามารถซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ หรือซื้อที่จุดจำหน่ายบัตรด้านหน้าพระราชวังก็ได้เช่นกันค่ะ ถึงแม้จะเปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมในเวลา 9 นาฬิกา แต่ก็มีนักท่องเที่ยวมาต่อแถวเพื่อรอซื้อบัตรก่อนเวลาเปิดเป็นจำนวนมาก ดังนั้นขอแนะนำว่าควรซื้อบัตรผ่านเข้าชมผ่านทางเว็บไซต์ก่อน เพื่อเป็นการประหยัดเวลาค่ะ โดยเมื่อผ่านจุดตรวจเพื่อความปลอดภัยและซื้อบัตรเข้าชมเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถเลือกเข้าชมจุดสำคัญต่างๆได้เลยค่ะ ซึ่งภายในอาณาบริเวณอันกว้างขวางของพระราชวังแห่งนี้ จะแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักๆด้วยกันคือ ส่วนของพระราชวังแวร์ซาย ส่วนของสวนและน้ำพุ และส่วนสุดท้ายคือส่วนของพระตำหนักค่ะ ส่วนแรกที่เราจะพาไปชมคือ เป็นส่วนพระราชวังแวร์ซาย ซึ่งในส่วนนี้เป็นสถานที่ประทับหลักของกษัตริย์และราชวงศ์ รวมถึงเป็นสถานที่ต้อนรับและจัดพระราชพิธีสำคัญต่างๆในประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศส จึงเป็นสถานที่โอ่โถง งดงาม หรูหรา และตระการตาที่สุดของส่วนพระราชวังค่ะ ซึ่งในส่วนนี้มีจุดสำคัญต่างๆที่ไม่ควรพลาด อาทิ Royal Chapel หรือโบสถ์หลวง ส่วนนี้จะใช้จัดพิธีมิสซาสำหรับกษัตริย์และประชาชน ในพิธีมิสซากษัตริย์จะประทับอยู่ด้านบน เครื่องเรือนที่สำคัญที่สุดคือเครื่องออร์แกน สร้างโดยช่างออร์แกนชื่อเสียงโด่งดัง ซึ่งเป็นผู้สร้างออร์แกนจำนวนมากในปารีสและทั่วประเทศค่ะ ส่วนถัดไปเป็น The King's Chamber หรือห้องบรรทมของพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 ซึ่งในอดีตถือเป็นห้องสำคัญที่สุดและสวยงามที่สุดในพระราชวังแห่งนี้ และในส่วนสุดท้ายของโซนพระราชวังแวร์ซาย คือ Hall of Mirror หรือห้องกระจก เป็นห้องที่ได้รับความสนใจ และถือว่าพิเศษที่สุดของพระราชวังแห่งนี้ ห้องนี้สร้างเป็นแนวยาว โดยใช้กระจกซึ่งราคาแพงมาก ซึ่งในสมัยนั้นมีราคาสูงเท่าทองคำ ตำแหน่งของกระจกแต่ละบานจะอยู่ตรงข้ามกับหน้าต่าง โดยจัดให้สมมาตรกัน ห้องกระจกแห่งนี้เคยเป็นที่จัดงานเลี้ยงสำคัญๆ และเป็นสถานที่ลงนามสนธิสัญญาหลังสงครามโลกครั้งที่1มาแล้วอีกด้วยนะคะ ส่วนที่2เป็นส่วนของสวนและน้ำพุ หรือที่เราเรียกว่า The Garden เป็นหนึ่งในสถานที่ขึ้นชื่อภายในเขตพระราชวังแวร์ซาย เนื่องจากการจัดแต่งสวนรูปทรงเลขาคณิต ซึ่งไม่ได้พบเห็นบ่อยนักในสมัยโบราณค่ะ และน้ำพุซึ่งในอดีตใช้ระบบวิทน้ำเพื่อสร้างแรงดันให้เปิดเป็นน้ำพุได้ แต่ในปัจจุบันได้เปลี่ยนไปใช้ระบบประปาแทน ตามมุมต่างๆของสวนมีการประดับตกแต่งด้วยประติมากรรมรูปเทพเจ้าตามตำนานความเชื่อของกรีกหรืออียิปต์ผสมผสาน ซึ่งประติมากรรมทุกชิ้นต่างมีความงามเป็นเอกลักษณ์ ภายในเขตสวนยังมีบริการคาเฟ่และร้านอาหารไว้บริการแก่นักท่องเที่ยวด้วยค่ะ ส่วนที่ 3 เป็นส่วนของพระตำหนักหรือไตรแอนนอน สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่พักผ่อนส่วนพระองค์ของกษัตริย์และราชวงศ์ การตกแต่งจึงไม่เน้นความยิ่งใหญ่เหมือนพระราชวังแวร์ซาย แต่เน้นความเรียบง่าย และความประณีตสำหรับการใช้ชีวิตอยู่มากกว่า ส่วนนี้จะตั้งอยู่ห่างออกไปจากพระราชวังแวร์ซายและสวน นักท่องเที่ยวสามารถเดินไปตามทางเดินหินที่ปูไว้ หรือใช้บริการรถรางได้ฟรี1ครั้งต่อ1บัตรเข้าชมค่ะ ด้วยความงดงามและกว้างใหญ่ไพศาลของพระราชวังแวร์ซาย PALANLA ขอแนะนำว่า หากต้องการเที่ยวชมให้ครบถ้วนแล้วก็ ควรใช้เวลาอย่างต่ำประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ
ติดตามผลงานของ PALANLA ได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ